จะเริ่มต้นชีวิตอย่างไรในยุควิถีชีวิตใหม่ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับคลิปอ่านหนังสือเปลี่ยนโลกค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนะคะ การเข้าถึงความรักที่ไร้เงื่อนไขนะคะ หากใครก็ตามนะคะที่เข้าถึงความรักไร้เงื่อนไข คนผู้นั้นนะคะก็จะได้รับทุกสิ่งที่ ปรารถนาอย่างไร้ขีดจำกัดเลยค่ะนะคะซึ่งความรักที่ไร้เงื่อนไขนี้เนี่ยก็ไม่เพียงที่จะทำให้เราได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาแล้วนะคะก็ยังจะทำให้เราได้เป็นอิสระจากความโลภแล้วก็เป็นอิสระจากความหวาดกลัวนะคะทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงวิธีการฝึกที่จะชนะใจตัวเองและรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่เป็นประโยชน์มากๆกันเลยทีเดียวนะคะ ข้อความทั้งหมดนะคะก็ได้นำมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Start Up the New Life โปรแกรมสั่งจิตในวิกฤตโลก เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ค่ะวันนี้ก็มาใน EP ที่ 18 แล้วนะคะ ก็มาเริ่มฟังกันเลยนะคะ จะเริ่มต้นชีวิตอย่างไรในยุควิถีชีวิตใหม่ การก้าวสู่วิถีชีวิตใหม่หรือโลกใหม่ เริ่มต้นเมื่อเราค้นพบความรักแบบไร้เงื่อนไข ซึ่งเป็นสิ่งที่จะพาเราไปสู่สิ่งที่ปรารถนาอย่างไร้ขีดจำกัด เมื่อเราน้อมรับด้วยความรู้สึกที่อ่อนโยน เราจะรับรู้ถึงความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรา และเราจะหลุดออกจากกรงขังของชีวิตอย่างง่ายดาย อานุภาพของความรักที่บริสุทธิ์ คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบและหัดรับของจิตใต้สำนึกที่ทรงพลานุภาพ และจะทำให้เราไม่สามารถปฏิเสธ หรือต่อต้านกับศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราได้เลย นี่คือกระบวนการแห่งการปลดปล่อยศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของเรา เราต้องกล้ายืนหยัดกับสัจธรรมความจริงของโลกด้วยความรู้สึกที่ชัดเจนและ พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่สิ่งที่เหนือกว่า และมีความปรารถนา ที่จะมีชีวิตที่มีศักยภาพอย่างยั่งยืน รู้จักสังเกต ความรู้สึกของตัวเองทุกการสัมผัสที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ เพราะมันคือกระบวนการที่จะทำให้เราเข้าถึงจิตวิญญาณภายใน และตระหนักรู้ถึงความจริงในระดับปัญญาญาณของมนุษย์ เราจะสังเกตความรู้สึกง่ายขึ้นเมื่อเราอยู่ในความสงบและว่างจากความคิด หาเวลาอยู่กับความเงียบสงบ จนรู้สึกได้ถึงความสงบที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ อาจเริ่มจากการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ดูแลเอาใจใส่สิ่งที่อยู่ใกล้ตัว ดูแลเอาใจใส่ คนในบ้าน ดูแลต้นไม้ ดอกไม้ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ตัวเองชอบ ฝึกชนะใจตัวเอง รู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้น เรียนรู้ที่จะผ่อนปลน และมีสติฝึกรู้สึกกับลมหายใจ หมั่นทบทวนตัวเองและสังเกตความคิด หรืออารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเองบ่อยๆ ฝึกมองโลกในแง่ดี มีรอยยิ้ม มีความสุข และยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเราต้องการหรือไม่ก็ตาม ต้องฝืนตัวเองให้รับรู้ด้วยความเข้าใจ ไม่ว่าสถานการณ์จะรุมเร้า หรือบีบคั้นแค่ไหน ต้องกล้าที่จะรู้สึกด้านบวก กล้าที่จะยอมรับ กล้าที่จะให้อภัย กล้าที่จะมีความรู้สึกดีๆให้กับชีวิต ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง มีสุขภาพแข็งแรง มีความสงบ ทุกลมหายใจ มีชีวิตที่ไม่เร่งรีบ หรือรีบร้อนจนเกินไป ต้องไม่ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกทุรนทุราย หรือความรู้สึกสับสน ว้าวุ่นใจ เมื่อไหร่ที่เราเป็นอิสระจากความคิด ไม่ถูกครอบงำจากอารมณ์ และความรู้สึก เราจะเป็นอิสระจากโลกภายนอก เราจะเข้าถึงโลกภายในของเราได้อย่างแท้จริง ความคิดหรือความรู้สึกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอัตโนมัติตามความเข้มข้นของอารมณ์ และจะสลายไปเมื่อเรารู้ทันมัน การฝึกทบทวนตัวเองบ่อยๆ จะทำให้เรารู้ทันความคิดหรือความรู้สึกของเรามากขึ้น เมื่อไรที่เราไม่ยึดมั่นว่าเราเป็นอะไร และปล่อยให้ชีวิตลื่นไหลอย่างอิสระในวิถีของมัน แสดงว่าเรากำลังเข้าถึงการตื่นรู้ ปลดปล่อยตัวเองออกจากความขัดแย้ง ความเกลียดชัง ความโกรธ ความกลัว ความอิจฉาริษยา เพื่อให้หัวใจของเราไม่รุ่มร้อน หรือทุกข์ทรมาน ทุกปัญหานำไปสู่การเรียนรู้ของชีวิตทั้งสิ้น ดังนั้นเราจะต้องไม่ตกหลุมพรางประสบการณ์ของตัวเอง แต่ต้องเอาชนะปัญหาหรือสิ่งที่รบกวนใจของเราด้วยความเข้าใจ และต้องอยู่ให้เหนือสถานการณ์ แทนการจมอยู่ในความคิด จนทำให้ตัวเองต้องเป็นทุกข์ การรับรู้ถึงความรู้สึกในปัจจุบันขณะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด การอยู่กับตัวเองที่ไม่ติดอยู่กับทุกข์ กับความทรมานในอดีต ยอมรับและซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา จะทำให้เราเข้าถึงความสว่างและกระจ่างแจ้งของชีวิตที่ยอดเยี่ยม ได้อย่างง่ายดาย การฝึกจิตที่ดีไม่ใช่เก็บตัวเงียบแบบทิ้งโลกภายนอกและหมกมุ่นจมปลักอยู่กับตัวเองอย่างคนที่หิวกระหาย แต่คือการอยู่ใกล้ชิดกับจิตใต้สำนึกตามธรรมชาติรับฟังเสียงภายในของตัวเองรับรู้ปัญหาหรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นด้วยความเข้าใจเพื่อหาสาเหตุและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ด้วยปัญญาอย่างมีสติ คอยสังเกตเพื่อหาสาเหตุให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเป็นทุกข์และจมอยู่กับความเจ็บปวดจากความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าและอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราไปไม่ถึงสิ่งที่ปรารถนาสักทีถ้าคิดจะทำสิ่งใดต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดทำด้วยความเพียรทำด้วยความเมตตาทำด้วยหัวใจที่หนักแน่นและเด็ดเดี่ยว โดยนึกถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์และโลกอย่างแท้จริง เรียนรู้ที่จะเป็นอิสระจากความโลภอิสระจากความเห็นแก่ตัวอิสระจากการถูกครอบงำด้วยกิเลสและไม่เบียดเบียนหรือทำลายผู้อื่นใช้ชีวิตอย่างคนที่อยู่เหนือโชคชะตาอย่างคนที่ลิขิตชีวิตตัวเองได้ มีจิตวิญญาณของผู้ให้มากกว่าผู้รับ ใช้ชีวิตอย่างคนที่รวยเหนือรวยเหมือนมหาเศรษฐีผู้อยู่เหนือเงินตราและการครอบครองทรัพย์สมบัติ หยุดไล่ล่าหาความสุขในแบบของคนที่โหยหาและหิวกระหายเพราะความสุขที่แท้จริงคือธรรมชาติสูงสุดที่อยู่ในจิตวิญญาณของเราทุกคนและ เราจะเข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อ เรารู้สึกถึงคุณค่าและประจักษ์แจ้งในความจริงของชีวิต พร้อมหรือยังที่จะตื่นรู้ในระดับจิตวิญญาณอย่างแท้จริง พร้อมหรือยังที่จะบรรลุถึงชีวิตอย่างลึกซึ้งด้วยตัวเองผมพร้อมแล้วที่จะก้าวเดินไปกับมนุษยชาติ ทั้งมวลเพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของพวกเราไปสู่วิถีชีวิตใหม่ที่ใจเราใฝ่ฝันและปรารถนาไปตลอดกาล ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปอ่านหนังสือเปลี่ยนโลกคลิปนี้นะคะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะคะที่จะนำไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงความรักแบบไม่มีเงื่อนไขและทำให้เราเนี่ยได้กลายเป็นผู้ให้แล้วเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการสะสมแต้มนะคะของการเป็นผู้ให้แล้วในวันหนึ่งนะคะเราก็จะกลายเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวยอย่างง่ายดายนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
หัวใจของผมมันร่ำร้องเรียกหา เป็นจิตวิญญาณ ที่เราปรารถนาที่จะรู้แจ้งในประสบการณ์ของความเป็นโค้ชและความเป็นครูทางจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้ผมรู้ว่ามันคือการค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด และที่สำคัญผมรู้ตัวเองอยู่เสมอว่าผมไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำมาหากินเท่านั้นแต่ผมเกิดมาเพื่อที่จะ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตผมไม่ได้เกิดมาเพื่อหาเงินแต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตบนโลกนี้ซึ่งมันสำคัญมากกว่าการมีชีวิตอยู่ในโลก และที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของเราทุกคน จะต้องค้นพบคุณค่าที่แท้จริงนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป